ทุกอำเภอจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราก็มาพบกันในช่วงรอบบ่ายนะครับเพื่อที่จะมา
ดูแล้วนี่ เต็นท์ไหนน้อยยังว่างอยู่นะครับ
อันนี้เกณฑ์การแข่งขันนะคะก็
ชม การถ่ายทอดสดนะครับ
ทุกทีมนะคะ
ใน การประกวดแข่งขันส้มตำลีลานะครับของ
จะขึ้นมาทำการแข่งขันบนเวที
เราจะมาเก็บภาพบรรยากาศ
นะคะ ก็จะเดินทั้ง
อำเภอแรกก่อนนะครับอำเภอ
ลีลาการตำนะคะแล้วก็ลีลาการเชียร์สุดท้ายก็จะลงค่ะเบื่อ
ยังครับ อำเภอไหนครับ หลักมั่นใจป่ะครับนี่
ครับเพราะว่ากรรมการที่คัดสรรมานี่ครับได้ผ่าน
มั่นใจเนาะ
การชิมมาแล้วหลายรายการ
อ้าวเดี๋ยวเตรียมยังมาแน่ครับนี่
หลายเวทีแล้วค่ะตอนนี้
โอ้ลุกขึ้นเบิ้งลุกขึ้นเบิ้งครับมีอย่างแน่นี่
ไม่ทราบว่าคณะกรรมการมาครบทั้ง5ท่านหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ตำส้มเนาะโอ้โห
มีมะละกอ
เชิญนะให้ขึ้นมาเวทีแนะนำตัวนะคะ
ก็มีแกงหน่อไม้ มีปู
เดี๋ยวเป็น
มี
น่า
ห่อนอยู่
กล้วยปัก
จะยังไม่ครบนะ
เป็นห่อน
หอย
คะเดี๋ยว
ครับ
แล้วก็ต้มมะเขีย
รอท่านคณะกรรมการให้ครบก่อนนะคะ
<laughs> เป็นการมันก็เป็นตาแสบเนาะอันนี้คือฉาก
ตัว
สากกระเบือเนาะ <laughs> อันนี้ตำเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ้งลีลาเนาะจังหน่อยเนาะ ครับโอ้มั่นใจขนาดไหนครับ
100%ค่ะ
โอ้ครับเนี่ยอำเภอเบญจลักษ์ก็มั่นใจ
ครับ
100% ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาอำเภอต่อมาครับโอ
เนาะ มาช่วงนี้นะครับเป็นช่ว้งเตรีย
ครับนี่ครับมาเบิ้งทั้ง
มการนะครับวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชน
อำเภอใดเนาะเนาะอำเภอ
จังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับร่วมกับเครือข่ายภาคีเครือข่ายการพัฒนาชุมชน
อันนี้อำเภอใดครับ อำเภอวังหินเนาะ โอ้เตรียมพร้อมเนาะ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับร่วมพี่น้องนะครับมา
มั่นใจขนาดไหนครับวังหินครับ
คะ
จัดกิจกรรมเนื่องในวัน
มั่นใจขนาดไหนครับ
ใช่ค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่งานกาชาดจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับวันที่ 2 มกราคม
แต่เตรียม อันนี้หอม เนาะ
นะครับวันนี้
โอ้
เรา
หอมวังหิน
จะต้องทำให้ยิ่งใหญ่นะครับไม่แพ้เหมือนทุกปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่า
ขึ้นซื้อหรือชา สวยเนาะ ครับครับอันนี้คือบังฮุงเนาะ
ดูแล้วลีลาแต่ละท่านนี่แต่งตัวมาบางท่านก็ยังไม่ได้กินข้าวเนาะเตรี
โอ้บังฮุ ง บักทั่วน้ำเนาะ มั่นใจเต็มที่เนาะ
ยมมาพร้อมมารำนะครับ
มื้อนี้กองเชียร์สู้หรือบ่สู้ครับ
แสดงลีลาท่าทางนะครับเพื่อความ
เสียงดังนะครับสู้หรือบ่สู้
สนุกสนาน
สู้ค่ะ
มองขึ้นไปท้องฟ้าทำไมมันมืดครึ้มเลยมันก็ห่อนแท้นอนะครับ
ครับโอเคนะครับนี่คืออำเภอวังหินเนาะอำเภอที่ 2ก็มั่นใจแห้งเป็นวางสันนะครับเอาละครับเดี๋ยว
ก็น่าจะประมาณบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 นะครับต่อแต่ทำการ
มา ดูฝั่งนี้ครับอำเภอด้านนี้ครับอำเภอ
แข่งขันนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเตรียมการโอ้ยสาธุเด้อวันนี้บอกกับลมมาเย็นจ่อยๆ
ช่วงนี้ช่วงรณรงค์
โพธิ์ศรีสุวรรณเนาะ
ค่ะก็ขออนุญาตช่วงที่รอคณะกรรมการอยู่นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณโอ้เตรียมมาจังคักเลยเนาะ
แนะนำให้รู้จักไว้
คร่าวๆก่อนนะคะ
โอ้ยเบิ่ง
ก่อน
มีทั้งหมด 5 ท่านด้วยกันนะคะ
น้องๆเพื่อนน้ามีแต่ผู้แสบผู้สาว
ท่านแรกนะคะ
อันนี้
นางวิไลพงษ์พันธ์นะคะครูผู้ทรงคุณค่าวิทยาลัย
เตรียมพร้อมมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มที่นะคะ 100% เลยค่ะ
เทคนิคศรีสะเกษ
นี่แหละพระเอกชิมโดยเฉพาะด้วยนี่
เตรียมยังนี่บักเขือเนาะ
เดี๋ยวสักครู่ จะเชิญขึ้นมาให้โชว์ตัวเนาะ
โอ้บักเขือ
เพราะว่าพระเอกชิมโดยเฉพาะครับ
แวบโอ้
ค่ะ
น้ำตาลก็มี
อีกท่านท่านที่สองนะคะแพทย์หญิงกนกวิภา
โอ้แม่เนาะ เครื่องปรุงเนาะ
ประกอบศรีนะคะเภสัชกรชำนาญการ
ปลาแดกพร้อม ต้มหรือยัง
ต้มแล้ว
สำนักงาน
โอ้
ค่ะ
สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษนะคะท่านที่สามนางสาวดวงใจพรหมโลกนะคะขออนุญาตนะคะถ้าอ่านนามสกุลไม่ถูกนะคะ
โอเคเนาะแสดงว่าชิมเนาะ อันนี้คือผู้ใดเนี่ยหางเครื่องบ่ หางเครื่องเนาะ อันนี้คือสากเนาะอันนี้ข้าวเหนียว
นักวิชาการ วัฒนธรรมชำนาญการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ
ครับข้าวเหนียว ตำแล้วกินได้เลยเนาะ ครับมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับ
ท่านที่สี่นางจุไรทิพย์พงธีระนะคะ
สู้เนาะสู้หรือไม่สู้
ครูชำนาญ
อ้าวครับวันนี้ทางโพสีกับคงขวัญคู่ต่อสู้นะครับพี่น้องครับ
สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและ การศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดศรีสะเกษ
เตรียมพร้อมแล้วเนาะเอ้า วันนี้มาทางอำเภอใดคือนางสาวๆน้อยเนาะ
สุดท้ายนะคะนางสาวนิตยาคำโสภานักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะคะสังกัดสำนักงานพัฒนา
โอเคกินข้าวอยู่เนาะครับครับผมครับ โอ้อำเภอใดครับนี่
อำเภอโนนคูนค่ะ
ชุมชนจังหวัดศรีสะเกษ
โนนคูนเนาะเอากล้วยมานำบ่นี่
รวมทั้งหมด 5 ท่านด้วยกันนะคะ
ค่ะแก้เพชรค่ะแก้
ครับและพี่น้องนะครับที่ท่านใด
เอาไว้ที่ยังไง
เอาไปกินเวลากินส้มตำเพชรละค่ะ
ที่มาไม่ได้นะครับเรามีการถ่ายทอดสดทาง
โอ้ครับ
มีของหวาน
เพจเฟซบุ๊กนะครับของสำนักงานพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษวันนี้กำลังถ่ายทำเพื่อโดย
ครับ เตรียมพร้อมทุกอย่างเนาะ โอ้พร้อมทุกอย่างเลยมั่นใจว่าก็มันมั่นใจบ่ได้
หัวหน้าจงศิลป์นะครับ
ค่ะมั่นใจค่ะ 100%ค่ะ
ค่ะ หัวหน้าสุขุม
100%เนาะ อันนี้มีทีมผู้ชายนำเนาะ
อินทนันท์
คุณทราบนันโอเคครับกำลังตรวจเยี่ยมนะครับ
ใช่ค่ะ ถ่ายไลฟ์สดอยู่นะคะ
เรามีการถ่ายทอด
กองเชียร์บ่ทันมาเนาะ
ทางเพจเฟซบุ๊กของพี่น้องได้กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเพื่
เอาสู้เนาะสู้แล้วบ่สู้ สู้เนาะนี่ครับทาง
อ เป็นงานนะครับพี่น้องจะได้เห็นเจ้าของนะครับอยู่
อำเภอ โนนคูนก็สู้แล้วมาทาง
ในเพจนะครับ
อ้าว
อุทุมพรพิสัยครับพี่น้องครับ
ใครมาเคยออกโทรทัศน์ออก
มาทางอำเภออุทุมพรพิสัยครับวันนี้โอ้ยคือนางเหงา
อะไรก็เนาะ
ครับอันนี้ถ่ายทอดทั่วโลกนะหัวหน้า
เศร้าซึมแต่เนาะ
ทั่วโลกค่ะ
สร้อย
ตอนนี้อุทุมพรพิสัยดมยาดมแล้วพี่น้องครับ
เห็น มือนี้ผู้ใดนะแสดง
ดมยาดมแล้วดมยาดมแล้วเอาเตรียม
นะครับมาแข่งส้มตำ ส่งไปหาพี่น้องอยู่ต่างประเทศก็เห็นครับบอกว่าเบิ้งเด้อนะครับเบิ้งแน่
ตัวเลยอันนั้นมานี่มาทางนี้มานี่อุทุมพรมานี่มาทางนี้มาทางนี้
คนกำลังถ่ายทอดสดอยู่
ว่า ครับ
มา
ไลฟ์สด
อยู่
นี่มานี่เอาอันนี้
อยู่นะคะ
เพจเฟซบุ๊กของสำนักงานพระนวลจังหวัดศรีสะเกษ
อุทุมพรเนาะ เข้ามานี่แล้วอุทุมพรพิสัย
ครับย้อนหลังไปก็ได้ว่าเมื่อนั้นนะเมื่อเพิ่นแข่งสามไหมบ่ได้มาเบิ้ง
มาจากบ้านใดครับ อำเภออุทุมพรพิสัยมาจากบ้านใดครับนี่
อ๋อบ่ได้เบิ้งว่ะเปิดเข้าไปในเฟซบุ๊กนะครับหรือเพจ
มาจาก ตำบลสำโรงค่ะอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เขียนว่า
เป็นตัวแทนของอำเภออุทุมพรพิสัยค่ะ
พัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
โอ้มั่นใจ 100%
กสิมาเลยครับย้อนหลังนะครับกิจกรรม
มั่นใจ 1,000%ค่ะ
เมื่อเปิดงานกาชาดศรีสะเกษนะครับ
โอ้แต่ทีมงานเพิ่นคือจังนั่งเสานั่งดมยาแล้ว
วันที่ 30เราแข่งสาวไหมนะครับแล้วก็วันนี้แข่งส้มตำลีลา
มาเตรียมตัวตั้งนานแล้วค่ะมาตั้งแต่5 โมงเช้าแล้วค่ะ
โอ
จะได้เห็นกั้นนะครับทุกท่านฝากติดตามนะครับ
อันนี้ก็เตรียมเนาะบักเขือ
ค่ะ
ข้าวปุ้นน้ำเนาะนี่เนาะ
ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เนาะ
อันนี้ก็มีกุ้งเนาะ
ครับ
โอ้แซ่บเอ้ามั่นใจ 100% สู้โอ้
เพื่อ กิจกรรมนี้เราก็ทำมาเป็นประจำทุกปีแล้วนะคะ
ทุกปีครับ
<laughs> บ่สู้ตั้งสู้ครับนี่คือทางอำเภอ
อันนี้ก็มีอยู่แล้วนะคะ
แมน
ก็เชิญนะคะพี่น้องผู้ใดที่ได้มาอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะคะ
อุทุมพรพิสัย อ่ะ โอ้ยทางนี้นั่งอย่างน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ ให้เขาไปเบิ่งไลฟ์สดได้แล้วก็ฝากแชร์ฝาก
เดี๋ยวเบิ่งทางพุ่นก่อนเนาะนะเนาะทางนี้เพิ่นกำลังเตรียมตัวเนาะนี่เนาะอ่ะ
พี่น้องก็จะเห็นกันหลายเนาะ
ผู้ใดแต่งตัวแล้วก็อยากกินน้ำก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินเนื้อคอยเพราะว่าลีสติสิลืมเนาะกินข้าวก็อดไปก่อน
อำเภอใดครับเนี่ยอำเภอใด มายืนข้างๆแน่นี่ มาสัมผัสน้องคนนี้แหละยืน
ทั้งหางเวทีกำลังแต่งตัวอยู่ครับ
ค่ะ
เนี่ย
ช่วงนี้ก็
น้องอำเภอใดนี่
ถากันไปก่อนนะคะ
ค่ะอำเภอน้ำเที่ยงค่ะ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนางสาวทัชนกราชภักดีค่ะ
ช่วงนี้ค่ะ ปีใหม่นี่ก็เอิ้นปี
ช่วงนี้
โอ้อันนี้เป็นกองเชียร์บ่
ชวดบ่
ปีไหนชวด
โอ้กองเชียร์
ปีชวดพี่หนู
วันนี้
ตอนนี้ทีมงานเฮานี่มั่นใจจัก
ปีหนูใช่ไหมครับ
พี่หนูค่ะปี
เปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ๋อ
ชวดนะคะ
100% เลยค่ะ
ผมนี่
100% เลยบ่
ผมเกิดปีกินครับว่าเป็นปีชงแต่ปีกิน
<laughs> เอ้าอันนี้มีหยังแน่เราไหวฟังในตามสมของ
คือสิว่าชวดนะ
อำเภอโพอำเภอหยังนะ
ผู้ใดเกิด ผมไม่ได้เกิดปีชงเพราะว่าผมเกิดปีกินครับไม่ได้ชง
อำเภอน้ำเกี้ยงมีอะไรบ้างครับที่เตรียมมาวันนี้
มี
นะครับ
ก็มีคนชงให้กินเนาะ
ครับเอาช่วงนี้ถึงช่วงพักที่หนึ่งขอ
ฮะ
มีบักฮุงเนาะ
ให้ฟัง เครื่องเสียงจากเอกลักษณ์ซาวในชุมน้อยได้
มีบะฮุงค่ะ มีขนมจีนแล้วก็
ไข่เยี่ยวมะ
เปิดเพลงให้พี่น้องได้ฟังกันเพื่อเป็นการ
ไข่เค็มแล้วก็
รอสักครู่นะ
ค่ะ
ผ่านบรรยากาศครับ
ค่ะช่วงนี้ก็
หมูยอค่ะมีหมูยอแล้วก็มีขนมจีนนะคะ
รอกันนะคะ
เป็นเครื่องเคียงกับส้มตำค่ะ
โอ้อันนี้นะ
อันนี้
โอ้ย
ยิ่งใหญ่นะคะ
ยิ่งใหญ่เลย
รับรองเลยค่ะ
ครับโอเคเนาะ
ขนาดมือด้วยค่ะ
โอเคครับ มั่นใจป่ะมั่นใจป่ะ
มั่นใจค่ะมั่นใจมากเลยค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ย เต็มร้อยก็ได้ค่ะ
เต็มร้อยสู้แล้วไม่สู้ ควงเบิ้งนะควงเบิ้งนะ โอ้เพิ่นมั่นใจเนาะนี่คืออำเภอน้ำเกลี้ยงครับพี่น้องครับเอามั่นใจแห้งเนาะเป็นตากินเป็นตากินอ่ะ อำเภอไหนนี่ อำเภออะไรครับ อำเภอไพรบึงใส่เนาะไพรบึงจะไปใส่เมื่อน้อยเนาะ โอ้ ใส่ไพรบึงไพรบึงไพรบึง โอ้ไพรบึงกำลังแต่งตัวอยู่กำลังแต่งตัว นี่มาเบิ่งการแต่งตัวพี่น้องครับโอ้ กำลังแต่งตัวเนาะ โอ้ยจังไดเนาะแต่งตัวใกล้สิแล้วล่ะบ่ มั่นใจบ่นี่ <laughs> สู้หรือบ่สู้ สู้นะ เอามั่นใจเต็มร้อยเนาะ ให้โชคดีสุขคนเนาะ แต่ลองเต้นให้เบิ่งนะสักคนหนึ่งนะลีลาสิแข่งกัน เต้นได้บ่ ได้อยู่หรอกเนาะครับโอเคโอเคเนาะสิเต้นก่อนบ่ เอาเต้นโชว์กันขึ้นเต้นยืนขึ้นยืนขึ้น อ่ะ โอ้โหมันอยากเต้นเนาะ พูดเพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นเต้นแล้วเพิ่นเต้นแล้วพี่น้องครับเต้นแล้วเต้นแล้วพุ่น พี่น้องจากอำเภอน้ำเกลี้ยงอันนี้อำเภอ ท่านนี่ก็กำลังเตรียมความพร้อมอยู่เนาะ เอาละครับพี่น้องที่เคารพครับเฮาขออนุญาตนะครับตอนนี้มีอำเภอใดกำลังขนมาใหม่เนาะกำลังขนมาอีกแล้วนะครับอำเภอใดเนาะโอ้กำลังขนมาอย่าง เต็มเปี่ยมเลยนะขนมาเลยโอ้โห บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศโอ้โหเหมาะแห้งเลยเนี่ย กำลังมาถึง โอ้อำเภอใดครับเนี่ยอำเภอใด พายุป่ะกำลังมาหอดเลยเนาะ สดสดหอนโอ้กำลังบรรยากาศ <laughs> โอ้ยคนมาคักเลยเนาะอำเภอพายุเนาะ แม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้มีแคบหมูพร้อมเนาะ ปาดเจ้าเนาะอ่ะเต้นนะอ่ะเต้นนะเต้นให้เพิ่นเบิ่งแน่นั่น อ่ะเต้นเพิ่นอ่ะ อ่ะสู้หรือบ่สู้พายุสู้หรือบ่สู้
สู้ค่ะ
สู้นะสู้นะโอเคครับผมขอบคุณละอ่ะสู้หรือไม่สู้
สู้
เต็มร้อยเนาะ
เต็มค่ะ
โอ้ยมาเบิ่งท่านนี่ก่อนยังเพิ่นกำลังหับ
ตำตูดกระพือของพายุค่ะ
ฮะ
ส้มตำตูดกระพือพายุค่ะ
ส้มตำตูดกระพือ
ค่ะ
มันคืออย่างนั้นส้มตำตูดกระพือ
แซ่บอีหลีหรอค่ะแซ่บจนว่าตูดนี่ออกห่อนเลยค่ะ
<laughs> นี่คือส้มตำตูดกระพือจากอำเภอ
พายุค่ะ
ครับสรุปแล้วเราสู้นะเต็มที่เลยครับสู้หรือไม่สู้
สู้
โอเคครับโอ้แน่นอนเนาะอำเภอพายุครับแล้วตอนนี้ก็ ไปทางอำเภอใดต่อเนี่ย ไปทางโซนพุ่นเนาะ นะครับท่านผู้ชมครับในขณะนี้เราจะเห็นว่าเป็นภาพที่ พวกเรากำลังเห็นบรรยากาศนะครับว่าพี่น้องเรากำลังเตรียมความพร้อมจากทุกอำเภอนะครับในขณะนี้นะครับว่าได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะร่วมแข่งขันกิจกรรมในวันนี้นะครับโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษครับนครแห่งความสุขนะครับที่นำท่านผู้ชมมาเก็บภาพเตรียมตัวก่อนการแข่งขันของแต่ละอำเภอนะครับตอนนี้เราเห็นบรรยากาศแล้วว่ามีความสนุกสนานเข้มข้นอย่างทุกที่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อำเภอใดครับนี่อำเภอใดนี่
มาจากค่ะ
บึงบูนเนาะพร้อมหรือไม่พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
โอ้พร้อมนี่เต็มที่นะ
เต็มค่ะ
อันนี้คกเนาะ
ค่ะ
ได้ออกลีลาใส่เบิ้งนิดหน่อย
อันนี้เขาเอิ้นจากแล้วค่ะ
อันนี้สากเนาะ
จ้าอันนี้สาก
โอ้สากบึ้งบุญนี่ไงเนาะ
ใหญ่ค่ะบึงบุญมักแต่ของใหญ่ๆนะค่ะ
โอ้ <laughs> มันสะใจดีเนาะ
ตำแสบตำนวด
ตำแสบ
หัวหลง
<laughs> สโลแกนเนาะบึงบุญตำแสบตำนัวตำจนผัวหลง
หลงทางเลยค่ะ
ค่ะ
ฮะ
หลงทาง
หลงทาง <laughs>
ปากแดง
ครับบึงบุญสู้ เอาโอเคเนาะเห็นบรรยากาศนะครับพี่น้องเราคึกคักเป็นพิเศษนะครับตอนนี้เราก็จะมาชมนะครับอีกตัวนี้ยังไม่พร้อมเนาะอำเภอใดเนี่ยกำลังมานี่
อีก
อำเภอใดนี่
นาที
อำเภอเมืองเนาะโอ้ส้มตำลีลา
เมืองลีลาค่ะ
เปิดเบิ้งมียังนี่
โอ้พี่หลายอย่าง
1 2 3
ปลาร้าต้มสุกค่ะ
อะไรอีก
ก็
ครั้งละ
อันนี้เขาเรียกว่าบัก
แตงบ่
ค่ะบักแตงค่ะอันนี้มันมาเป็นของเล่นเด็กหน่อยเด้อค่ะอันนี้ยังบ่ทันได้ใส่
<laughs> มั่นใจปานใดครับมั่นใจขนาดใดก็มัน
โอ้คำว่าเมืองเนาะ
เมืองเนาะมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100% ค่ะ
สู้เนาะสู้หรือไม่สู้ รักนะจุ๊บจุ๊บหน่อยครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
<laughs> ครับโอ้ยเบื้องกองเชียร์เพื่อกันเรือเพื่อนเนาะโอเคครับ
ตั้งว่าหาบอก
ครับผมครับโอเคนะครับ
เครื่องมากี่คนก็ขึ้นเลยครับ
ครับผม
แต่ทีมของเราเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวอันนี้มาดูที่อำเภอสวัสดีครับผมครับอำเภอใดครับนี่
อำเภอขุนหาญค่ะ
โอ้ขุนหาญดินแดน ภูเขาไฟดินภูเขาไฟเนาะ
น้ำตกห้วยจันทร์
น้ำตกห้วยจันทร์เนาะลองเล่าสโลแกนอำเภอขุนหาญให้ฟังหน่อยครับ
อ้าวเล่าดิ
วิสัยทัศน์วิสัยทัศน์
ก็เชียร์อยู่ข้างล่างนะคะ
ขุนหาญ
ค่ะเป็นอันเข้าใจกันนะคะ
ครับ
ขุนหารเมืองน้ำตกสตอดกรสชาติดีมีเงาะทุเรียนหอมหวานมีบ้านล้ำขวดล้ำค่า
ถ้าท่านขึ้นเกินคณะกรรมการ
เย้
ชาวประชาสามัคคี
ครับ อ้าวอันนี้อำเภอขุนหาญกับสากกันใหญ่กันเนาะ
ค่ะ
แกว่งแกว่งเนาะ
เองค่ะ
สู้ได้วะเต็มนี่มันนี่สู้ได้วะ
ตั้งใจค่ะพยายามที่สุดค่ะ
ตั้งใจเต็มที่เนาะ อันนี้คือกำลังเตรียมของมาลงเนาะ อันนี้อุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์โอ้โห บักฮุงขุนหาญกับหน่วยใหญ่เนาะ
จ้าจ้า
อันนี้ยังเหลืองๆนี่
มะฮุงฮอลแลนด์ฮอลแลนด์สีทอง
มะละกอสีทอง
ตัวนี้ก็เอามาจาก บ่อ
บ่อเนาะ
จ้า
มะละกอสีทองเฮ็ดให้แซ่บเนาะ
จ้า
อ้าวสรุปแล้วขุนหาญสู้หรือไม่สู้
สู้
เต็มที่เนาะ
เต็มที่
ครับผมเอาเดี๋ยวมาต่อตรงนี้เลยนะครับหัวหน้าขุมก็เอาตรงไหนก่อนตรงนี้ต่อเนาะป้าจ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้าโอ้อำเภอใดครับอำเภอใดนี่
อำเภอราศีสไล
ราศีสไลด์ดินแดนจากดินทุ่งกุลา
ตำลีลา
แม่นเนาะมั่นใจบ่
หลักเกณฑ์การแข่งขันนะคะประกอบ
เนาะมั่นใจบ่มั่นใจบ่
ทีม
มั่นใจเนาะ
7 คนนะ
สีมีขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กน้ำเนาะ
ค่ะมีทุกไซส์ค่ะ
มีทุกไซส์
มาหลายเนาะก็เต้นเชียร์
ฟ้อนฟ้อน เอ้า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 ฟ้อนที่ละจับฟ้อน มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยค่ะ
อ้าวดินทุ่งกะลาครับเอาครับเดี๋ยวเราไปดูมุมต่อไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านได้รับชมกันบรรยากาศนะครับเรื่อยๆครับตอนนี้มาที่อำเภอเมืองจันทร์เนาะ เมืองจันทร์เนาะ เมืองจันทร์เทาะมูไฮ เมืองจันทร์เทาะมูไฮ ครับนี่คือเมืองจันทร์
เดินขึ้นมาใหม่
อ้าว
พี่น้อง
เมืองจันทร์
ทั้งคุณมันเสียสะท้อน
ครับ จะโทษเนี่ยโทษเนี่ย
เมืองจันทร์ค่ะ
เมืองจันทร์เทาะเมืองจันทร์เนาะโอ้เทาะเมืองจันทร์เทาะเมืองจันทร์เทาะเมืองจันทร์
ครับ
อาจจะพร้อมมั่นใจ
มั่นใจค่ะ มั่นใจ 100% ค่ะ
100% เนาะใส่ละโคกเจ้าเนาะอันนี้เนาะ โอ้ จังสีเนาะ ลีลาลีลาเบิ้ง
เหลืออำเภอเดียวน้อย
โอ้ โอ้ครับครับมั่นใจเนาะ อุปกรณ์พร้อมหมดเนาะ ส้มตำแซ่บย้อนหยังครับลองไหวฟังนะส้มตำเมืองจันทร์ประกอบไปด้วยหยังนะ
ค่ะ ก็ต้องปลาแดกค่ะปลาแดกนัวต้องต้มค่ะ
ต้องต้มก่อน
แม่นค่ะต้องต้มก่อนค่ะ แล้วก็มะละกอต้องคัดพิเศษเลยอะค่ะ มันต้องกรอบค่ะพันยัง
พันแขกดำบ่
แขกดำบ่เออค่ะ
โอ้ตั้งสดเนาะ
ค่ะ
บักพริกกับบักพริกสดเนาะ
บักพริกสดค่ะปลูกเองค่ะบ้านเมืองจันทร์ปลูกเอง เมืองจันทร์ท่อมไฮค่ะ
เทาะเมืองไฮเนาะ
ค่ะ
เมืองจันทร์ทำให้สู้หรือไม่สู้ แซมทรายบองปะโอน โอ้แซมทรายแซมทรายสู้สู้
ทำไฮสู้
โอเคแซมทรายทำให้สู้ โอเคครับผมโอ้จังแมนเป็นมวลเนาะตอนนี้ พักก่อนเนาะ พักบ้านนี่ ขออนุญาตพักสักครู่ครับตอนนี้เรากำลัง มาดูที่บรรยากาศนะครับบนเวทีนะครับในการที่จะเตรียมการแข่งขันนะครับส้มตำลีลาเป็นบางส่วนนะครับนี่คือ บรรยากาศที่ทุกอำเภอนะครับได้มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะ แข่งขันนะครับส้มตำลีลานะครับแล้วก็กองเชียร์ครับวันนี้นะครับผมจงศิลป์บุตรราชนะครับผู้ดำเนินการแล้วก็ ขุมทรัพย์อนันต์นะครับหรืออัศวนัทนะครับก็ในการถ่ายภาพนะครับวันนี้ขออนุญาตที่จะพักการถ่ายทอดสดสักครู่หนึ่งครับในช่วงการแข่งขันเราจะมาพบกันใหม่ครับวันนี้ช่วงนี้สวัสดีครับ
นะครับ ครับแต่ว่าเมื่อวันที่